นอกจากนี้ค่ะการลงพื้นที่วันนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ยังได้ติดตามการดำเนินงานด้านสาธารณสุขที่โรงพยาบาลเกาะยอด้วยนะคะซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะพร้อมด้วยนายเดชอิศข้าวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คณะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานด้านสาธารณสุขของโรงพยาบาลสงขลาหรือว่าที่เกาะยอนั่นนะพร้อมรับฟังสรุปการดำเนินงานจากนายแพทย์สมบัติพดุงวิทย์วัฒนสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบสองและก็ชมวิดีทัศน์การดำเนินงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่รับผิดชอบของเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดและก็สิบสองโดยยึดหลักปฏิบัติงานตามนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ร่างกายแข็งแรงทำให้เศรษฐกิจในประเทศแข็งแรงค่ะตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็คือนโยบายเจ็ดบวกหนึ่งและก็การให้ความสำคัญกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกและก็ของประเทศไทยที่มีอัตราการเสียชีวิตและก็ภาวะภาระโรคโดยรวมที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
โอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนร่วมกันดำเนินงานเพื่อจะลดผู้ป่วยรายใหม่แล้วก็ลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยในผู้ป่วยรายเก่าถ้าทำได้สำเร็จก็จะช่วยลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ลดความแออัดแล้วก็ระยะเวลาของการรักษาลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐแล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนผู้รับบริการนอกจากนี้ก็ยังได้กล่าวชื่นชมการดำเนินงานของบุคลากรในทุกระดับทุกหน้าที่ซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพและก็ชีวิตของพี่น้องประชาชนพร้อมกับส่งกำลังใจให้มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปค่ะ